เอาละครับผมสวัสดีทุกคนเลยเลยแล้วกันนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยอาร์คแล้วก็อยู่กับเกม Smash Legend นะครับผมซึ่งเป็นเกมแนว 3v3 นะครับผมยึดฐานนะก็เป็นเกมแนวต่อสู้ง่ายๆนะครับจบไวภายใน 3 นาทีนะครับผมสำหรับเกมนี้ ซึ่งสำหรับวันนี้ ผมไม่ได้มารีวิวเกม ผมจะพามารีวิวอัปเดตใหม่นะครับผมสำหรับเกม Smash Legends ว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างสำหรับคนที่เล่น อยู่นะครับผมและมีระบบอะไรบ้างที่ทำให้เล่นยากเล่นง่ายนะครับผมจะไปทีละช่วง เราจะมาอยู่ในช่วงของระบบอะไรบ้างที่เพิ่มขึ้นมา ระบบที่เพิ่มขึ้นมานะครับผมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของ Artifact แต่ก่อน Artifact เนี่ยจะสามารถใส่ได้ 2 ชิ้น ใส่ยังไงก็ได้ คุณจะใส่ damage แล้วก็สายฟ้าพร้อมกันก็ได้ แต่ตอนนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมก็คือสายฟ้าเราต้องเลือกระหว่างจะเลือกใส่สายฟ้ากับสาย damage แล้วก็มันจะมีสายบนขึ้นบนกับลงล่างเห็นไหม Artifact จะมีแบบ 2 แบบนะครับผมจะใส่รวมกันไม่ได้แล้ว คือการจะใส่ก็คือจะต้องใส่ของที่เป็น damage กับของที่เป็นสายป้องกันนะครับหรือของที่จะช่วยเหลือในการ heal ประมาณนี้ ส่วน rune ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมก็มีให้ใส่ 3 ชิ้น แล้วก็มีระบบอันเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันเพิ่งมาหรือว่าอะไรยังไงเพราะผมเพิ่งกลับมานะครับผมแต่ผมมาตอนช่วงระบบ rune อัปเดต นะซึ่งมันก็ไม่นานเองนะมันไม่กี่เดือนเลย นะครับแล้วก็มีระบบตัวธงผมจะเรียกว่าระบบธงนะไม่รู้มันคือคาถาใช่ไหมเขาเรียกว่าคาถาเนาะโอเคผมจะเรียกว่าคาถาแล้วกัน สำหรับคาถาเนี่ยจะมีทั้งหมดตอนนี้ในเกม7แบบนะครับผมโดยทั้ง 7 แบบนี้วิธีการได้นะครับผมจะมาจากตรง ที่เดียวกับ rune นะครับผมโดยการ ทำ rune ของสายที่เป็นสายเนี่ยครับผมสายของพวก ตัวละครนะครับผมเห็นไหมพอเรากดอัปเกรดเราก็จะได้ตรงขีดนี้ขึ้นมาพอขีดนี้เต็ม 5 เราก็จะได้ตัวธงหรือตัวคาถาแล้วเราก็เอาคาถาไปอัปเกรดจะอัปเกรดได้ทีละขั้นนะครับผม และระบบที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้เกมเล่นยากและง่ายขึ้นสำหรับบางคน นะครับมันเล่นยากก็ต่อเมื่อคุณมีทองในเกมน้อยอย่างแรกครับ เราต้องดูก่อนนี่ครับผมในเกมตอนนี้เห็นไหมของฟรีที่เป็นของแจกในถ้วยรางวัลจะไม่มีทอง แล้วนะครับทองจะอยู่ตรงไหนและหาได้จากไหนถ้าเป็นสายฟรีทองจะหาได้ตั้งแต่ช่วงแรกจนถึงคะแนนประมาณ 1,500 นะครับผมเลย 1,500 ไปนิดนึง มันจะอยู่ในช่วง ถึงไหนนะนี่ถึงนี่ครับผมถึงประมาณ 1,060 ประมาณ 1,500 ถึง 1,060 อยู่ช่วงนี้ทองจะได้สูงสุดถึงแค่ตรงนี้และหลังจากนั้นก็จะเป็นตัวสีเขียวแล้วก็เพชร ซึ่งทุกคนอาจจะดีใจว่าเพชรเขียวมันคือสกุลเงินในเกมไม่ใช่เหรอมันเราอาจจะทำให้ซื้อ skin ได้ไม่ได้แล้วนะครับผมเพชรในเกมนี้ทำได้อยู่อย่างเดียวก็คือ เพชรในเกมนี้จะสามารถเอามาเปิดในส่วนของตู้พวกนี้นะครับผมตู้ Artifact ของตัวละครใหม่ๆ คือ Artifact ตอนนี้จะไม่มีการสร้างแบบ craft หรืออะไรแล้วนะ คือจะเป็นระบบสุ่มทั้งนั้นนะครับผมซึ่งเราจะต้องสุ่มมาแล้วก็จะมีตู้ตั๋ว raid เห็นไหมผมเปิดไปประมาณ 2,000 กว่าครั้งแล้วสำหรับตู้ของอลิส เพื่อทำให้อลิสมี rune ครบ แต่ก็ยังไม่ครบนะ ก็ต้องเก็บไปเรื่อยๆนะครับผม ก็จะมีการอัพขั้น rune แล้วก็จะมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมาสำหรับผู้เล่นใหม่สำหรับแฟร์หรือสโนก็จะมีการหาทำ rune ให้ โดยการเราจะต้องมาเปิด ถ้าประมาณ10,000ครั้งน่าจะได้ครบอยู่นะและสักตัวนึงอ่ะใน 3 ตัวนี้ มีนูอิแฟร์สโนนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็มีตู้แต่กว่าจะเปิดตู้นี้ได้เราต้องทำแต้มโชคลาภให้ถึงระดับ 6 ซึ่งมันนานนะ ซึ่งง่ายที่สุดตอนนี้ก็มีแค่ของอลิสครับผมจะเปิดในระดับ 4 นะ สองตัวนี้เปิดในระดับ 4 และเกมก็ได้แจกในส่วนของเพชรเขียวเนี่ยเยอะมาก เพราะว่าเพชรเขียวในตอนนี้มันทำงานได้แค่นี้ แล้วทองตอนนี้มันทำอะไรได้บ้าง ต้องเรียกว่าทองเป็นปัจจัยหลักสำหรับเกมนี้เลย อย่างแรกครับ ซื้อตำนานได้ครับ เพราะตำนานตอนนี้ขายเป็นตัวตัวละ 400 ไม่ได้ขายเป็นเพชรเหมือนสมัยก่อนแล้ว ขายเป็นตัวแล้วตัวละ 400 แต่สำหรับใครที่อยากได้แบบง่ายๆ แต่คุณต้องมีสิ่งนี้ก็คือการเปิด ตัว 250 250 คือจะได้ทั้งตัวทั้ง skill แต่ถ้าเปิดเป็นอัญเชิญ 400 เนี่ยได้แค่ตัวนะครับผม ส่วนอันนี้ skill บวก5เลเวลบวก 15 ให้เลยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาซื้อตัวน้องบิน ส่วนตัวที่เหลือที่จะมาหลังจากนี้เราจะเติมเป็น pass เอานะคือมันเหมือนเป็นเกมบังคับว่าเราจะควรจะไปซื้อ pass มากกว่า คือเราก็คงไม่อยากจะมาเสียตรงเนี้ย 400 ตัวละ 400 400 400 400 นะครับผม ส่วนตัวที่เหลือเราจะเก็บเหรียญไปเรื่อยๆ และค่อยมาซื้อทีหลัง มันอาจจะใช้เวลานานนะครับผม ส่วนเงินทองในเกมนี้จะขายเป็นเงินนะครับผมประมาณ 2,500 เท่ากับ 40 บาทนะครับผม ซึ่งแพงสุดก็ประมาณ 229,000 จะราคาอยู่ที่ประมาณ 2,600 บาท ซึ่งก็ต้องเรียกว่าเป็นการปรับระบบเกมที่ทำให้เล่นต้องเติมทองมากขึ้น เพราะ ทองมันไม่สามารถหาได้จากไอ้ตรงถ้วยรางวัลแล้ว และเพิ่มเลเวลก็จะไม่ได้ทองนะครับ ผมลองเพิ่มเลเวลแล้วไม่ได้ทองมากมาเลยนะครับผม คือวิธีหาทองคือฟาร์มทำรายวัน เนี่ยทำตรงเนี้ยให้ครบ 1,000 ก็จะได้ 1,000 ต่อวันเท่านั้นที่เหลือจะไม่มีอีกแล้ว และก็ สำหรับใครที่มีทองเยอะและทองสะสมก็จะโชคดีหน่อย เพราะว่าจะมีนี่ครับสามารถซื้อได้ทุกตัวในเกม โดยในราคา 110,000จริงๆประมาณ 600,000 แหละ แต่ผมมีตัวครบเยอะ แต่ถ้าเอาทั้งหมดประมาณ 600,000 นะครับ ซึ่งถ้าใครเก็บทองจากตอนแรกอะซึ่งมันหาง่ายอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยจะทำให้ ซื้อทั้งหมดในทุกตัวนะครับ ส่วน การอัปเกรดตำนานมีระบบให้มันง่ายขึ้น แต่มันก็ยากเพราะว่าทองมันหายาก แต่ความง่ายของมันก็คือ หลังจากนี้การอัพตัวละครทุกตัว นะครับผมถ้ายังไม่ถึงเวล15จะต้องใช้ทีละ200ทองต่อ1เวลจะไม่มีการแบบมา 2,000 ต่อเวลเหมือนสมัยก่อนแล้วเพราะว่าทองสมัยก่อนมันหาง่ายไง มันก็เลยแบบ 2,000 มันก็ใช้ตัวเยอะตัวนึงจะใช้ประมาณ 3,000 ทองต่อในการอัพถึง15สมัยก่อนมันจะประมาณหลายหมื่นอยู่นะเพื่ออัพให้ถึง15เท่ากับว่าตอนนี้เกมมันถ้าใครมีทองเยอะจะอัพตัวง่ายแต่ถ้าใครมีทองน้อยและมาเล่นจะซื้อตัวยากมาก วิธีซื้อก็อาจจะต้องซื้อทองและเอาไปซื้อตัวทั้งหมดหรือจะซื้อแบบผมที่ผมบอกก็ได้นะครับ250จะได้ต่อตัวและตัวนั้นจะ skill 15 skill level 5ทุก skill นะครับผมส่วนการอัพ skill ก็ต้องเรียกว่าเป็นสิ่งที่ยากลำบากยิ่งกว่าเดิมอีกเพราะว่า skill ก็ยังจะใช้ 2,000 ทองเหมือนเดิม ท่านผู้ชมเข้าใจใช่ไหม skill กับ skill ที่เป็นสีทองจะใช้ 4,000 เนาะส่วน skill ธรรมดาจะใช้ประมาณ 2,000 ทอง ซึ่งมัน rate เดิมอะแล้วมันแพง คุณต้องใช้เวลาประมาณ4วันในการทำ skill สีทอง1เลเวล คุณต้องใช้เวลาประมาณ2วันในการทำ skill นึงให้ได้1เลเวลและเลเวลมันจะตันอยู่ที่5นั่นแหละครับผมสำหรับใครที่เล่นช่วงนี้ก็อาจจะต้องรอช่วงเกมแจกคือเกมก็แจกเยอะนะ เกมแจกบ่อยๆถ้าใครเล่นแต่แรกอาจจะไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าใครเล่นใหม่เนี่ยผมไม่รู้ว่าเกมมันแจกเยอะขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวเราลองไป test กับรหัสใหม่กัน แล้วก็มาดูจดหมายให้อะไรบ้างอันนี้300ตั๋ว ก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะมาดูอย่างนี้แบบแจกตั๋วเยอะมากเลยผมได้มาประมาณ 4,000 กว่าๆนะครับผม อันนี้50อันนี้ 1,300 แล้วก็อันนี้1นะครับผมมีตั๋วประมาณ 4,000 ผมถึงเปิดได้นะครับผม ก็ต้องเรียกว่าการอัปเดตในรอบนี้เนี่ยมันทำให้ระบบของเกมมันแอบจะเล่นยากขึ้นนิดนึงนะเพราะว่า ด้วยความที่ว่ากล่องก็ไม่สามารถใช้เพชรแล้วคือถ้าเกิดให้เพชรฟรีผมคิดว่ากล่องตรงเนี้ยควรจะให้เปิดด้วยการใช้เพชรด้วย นะครับผมเพราะว่าอะไรคือ เพชรในเกมนี้แต่ก่อนมันสามารถมาเปิดกล่องนี้ได้เพื่อเอาเวลารอบจะได้มาเล่นรอบอื่นหรือ โดยการให้เราเอาเพชรมาใช้เปิดในการ เปิดกล่องหลายๆรอบคือถ้าเราเปิด safe อันอื่นอยู่เนี่ย safe อันล่างจะเปิดไม่ได้นะจนกว่าเวลาจะครบ12ชั่วโมง safe อันนี้12ชั่วโมงนะครับผม แต่ถ้าง่ายกว่านั้น เกมก็เหมือนจะให้บังคับให้เราไปเติมนะครับผมโดยการเติมกล่องนี้กล่องเนี้ยมันจะให้เราเลยนะ พอเปิดมาปั๊บ ก็คือแบบมันให้เราเลยนะไม่ต้องมาเสียเวลาเปิดแบบตรงนั้นคือกล่องพวกเนี้ยจะได้มาจากการเล่นนะ โอ้ต้องเรียกว่าปรับระบบรอบนี้ทำให้ผมแบบเหนื่อยมากและคิดหนักด้วยว่าจะเล่นต่อไหมนะครับผมแต่ผมก็อัพเวล15ทุกตัวนะ แต่ก็ไม่อยากทอดทิ้งเกมอะแต่ว่าเกมมันแอบจะไม่ได้ เอื้อต่อคนเล่นแล้วนะครับผมมันเหมือนเอื้อต่อคนเก่าเพราะว่าคนเก่าเขาจะมีทองเยอะกันอยู่แล้วนะครับผมทองเขาเป็นแสนเป็นล้านกันอยู่แล้วแต่คนใหม่ๆอ่ะเขาอาจจะได้ทองน้อย ต้องรอดูครับว่าระบบเกมจะไปในทิศทางไหนต่อแต่ช่วงนี้เริ่มมีการเติมที่หนักขึ้น นะครับผมของสายฟรีก็จะต้องแลกด้วยการดูโฆษณาแต่ก็ไม่ได้ทอง ใช่ซึ่งมันเป็นของสำคัญคือคุณให้ทองน้อยลงก็ได้แต่ขอให้มันยังให้อยู่อ่ะผมก็ว่าผมโอเคนะ คือมันก็ยังพอที่จะให้สายฟรีอยู่รอดแต่คือรอบเนี้ยสายฟรีอาจจะอยู่ยากอันนี้สลับ skin ของน้องที่ออกมาก็มาในราคา725 บาทซึ่งเยอะมาก นะครับผมถ้าใจรักก็ถือน่าเติมอยู่ <laughs> แล้วก็สำหรับ part เกมเนี้ยต้องเรียกว่าแพงอยู่ในระดับที่ผมคิดว่ามันแพงนะเพราะว่า part หลายๆเกมเนี่ยควรจะมันจะ rate ประมาณ200กว่า แต่เนี่ยเกมนี้จะ rate ประมาณ300กว่าถึง400สำหรับคนที่เงินหรืองบน้อยหรือเป็นแทบจะเป็นสายฟรีอ่ะจะเล่นได้ยากมากๆแต่ผมเนี่ยเป็นสายที่เติมอยู่แล้ว นะครับผมก็เลยไม่มีปัญหาแต่ถ้าผมจะเติมเกมนี้ต่อแล้ว community อ่ะเกมมันน้อยนะครับผมต้องบอกก่อนว่า community ของคุณลองไปพิมพ์หาใน Facebook community ของเกม Smash Legends เนี่ยต้องบอกตามตรงเลยนะว่า community เกมนี้แทบจะไม่ได้เป็น community เดิมอีกต่อไปแล้วก็คือเกมมันก็ ด้วยความที่ว่ามันก็ไม่ได้ดังแอดมินก็ไม่ได้ดูแลจนตอนนี้ก็มีกลุ่มถูกสร้างมาใหม่สำหรับใครที่อยากเข้าไปในกลุ่มเนาะก็ลองเข้าไปในกลุ่มที่เป็นSmash Legends แล้วไปหาดูครับก็จะมีคนแจกกลุ่มอยู่ในนั้นนะครับผมเป็นกลุ่มใหม่ซึ่งจะมีคนดูแลใหม่ซึ่งเป็นแอดมินคนใหม่นะแอดมินคนเก่าเนี่ยที่ดูแลกลุ่ม 7,000 คนเนี่ยตอนนี้ก็คือไม่รู้ไปไหนแล้วปิวไปแล้วครับผมเหมือนเขาก็ไม่ได้เล่นแล้วนะครับ ก็มีคนใหม่ได้สร้างกลุ่มใหม่เลยเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรกับไอ้นี่แล้วเขาทำอะไรกันไม่ได้เนาะ แล้วก็เกมก็รู้สึกว่าจะขายแพ็คเยอะขึ้นด้วยนะท่านผู้ชมลองสังเกตดูเห็นไหมเดี๋ยวมันจะขายแพ็คให้เราซื้อเพชรเยอะขึ้นนะด้วยราคาที่ถูก แต่จากมุมมองของผมนะแพ็คพวกเนี้ยมันแพงไปครับผมมันแพงมากคุณลองคิดซะว่าคุณจะเติมทั้งหมดเนี้ย มันก็แพงเกินนะครับผมมันแทบจะไม่คุ้มกับสิ่งที่เราต้องได้อะคือเพชรเขียวเราก็ใช้ในการสุ่มกาชามันก็ไม่ไหวแล้วอ่ะคือเพชรเขียวมันก็ไม่ได้สามารถเอามาทำอะไรได้มากแล้วคือสมัยก่อนเพชรเขียวคือสกุลเงินที่ ถ้ามีก็คือโอเคอ่ะมันจะทำให้เราทำอะไรง่ายขึ้นเยอะคือมันสามารถเอาทั้งสุ่มกาชาซื้อ skin ซื้อเอฟเฟกต์อะไรต่างๆนะครับผมคือเกมเนี้ยเอฟเฟกต์ส่วนใหญ่หลักๆก็จะใช้เพชรเขียวสมัยก่อนเนาะแต่ตอนนี้คือเพชรเขียวแทบจะเป็นสิ่งที่ไร้ค่าที่สุดเพราะว่า เพชรเขียวเปิดได้อย่างเดียวคือเปิดตู้ของตัวละครที่เพิ่งมาใหม่นะครับผม แล้วตัวละครที่มาใหม่เนี่ยมันก็จะมีแพ็กเกจของมัน นะมันเลยทำให้ได้ตั๋วม่วงนี่ครับตั๋วม่วงตัวนี้ตัวเนี้ยจะไปเปิดในตู้ของตู้น้องเมื่อกี้นะครับผม สำหรับตัว ตู้เขียวจะเป็นตู้ที่รวมทุกตัวนะครับผมแต่ rate ของน้องจะเป็นตู้สีม่วงซึ่งมันก็ rate ไม่ได้มากเท่าไหร่หรอกนะครับแนะนำก็ ไปเปิดในตู้สายฟรีก็ได้ มันก็ถามว่าช่วยได้ไหมมันช่วยได้แต่ว่า rate ก็เดี๋ยวผมจะให้ดู rate ขนาดผมเปิดมาประมาณโอ้โหหลายพันนะประมาณ 4,000 อ่ะ ดู rate แต่ละตัวครับ ตัวใหม่นี่ไม่ต้องถามครับ 0.0003 มันน้อยมาก มันน้อยจนผมว่ามันน่าเกลียดครับผมเลเวล5แล้วนะมันควรจะให้ที่เยอะกว่านี้ และแบบ คือดูดิออกแต่หินหินหายากหินหายาก หายากมากคือหินสีฟ้ามันก็ไม่คุ้มอยู่ดีหินสีแดงก็ถามว่าออกมาได้ไหมก็โอเคสีแดงมันคือเลเวล5คือของมันก็ต้องสุ่มมันไปแต่ผมว่ามันแอบจะไม่สนุกแล้วอ่ะ ผมคิดว่าผมยังคิดอยู่นะว่าจะเล่นต่อดีไหม <laughs> นี่ผมคิดหนักเลยอ่ะพอเห็นระบบเกมมันเปลี่ยนไปขนาดเนี้ยและระบบการเล่นอ่ะมันน้อยลงอีก ท่านผู้ชมลองสังเกตมันเหมือนขาดใช่ไหมแต่ก่อนมันจะมีทั้งหลังตรงนี้อีกเนี่ยเลื่อนเลื่อนจากแรงไปอีกอะมันจะมีอีก แต่ตอนนี้คือเปิดหน้าเดียวคือเจอทุกอย่างที่มันมีแล้ว คือโหมดแต่ละโหมดถ้าคุณอยากลองมาเล่นว่ามีโหมดอะไรอีกคุณก็ต้องมาสร้าง map เล่นกับเพื่อนเล่นกับบอท เนี่ยโหมดทุกโหมดที่มีอยู่ในเกมตอนเนี้ยคือเขาลบออกหมด ไม่เป็นออนไลน์แล้วก็คือจะให้เป็นแบบสร้างเอาก็คือรออีเวนต์วนวนไปวนมานะเห็นไหมรอชั่วโมงเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนอีเวนต์ไป ส่วนโหมดหลักๆก็จะเหลือแค่1-1ยึดดินแดน แล้วก็จะเป็นโหมด rank ที่จะเปิดตอนประมาณ 16 นาฬิกาถึงเที่ยงคืน โอ้โห ผมเสียใจกับเกมนี้มากเลย เพราะว่าเราก็เล่นกันมา คือผมอาจจะเห็นเวลเป็น 85 แต่ผมอะแวะเวียนเกมนี้บ่อย และเติมบ่อยด้วย คือส่วนใหญ่ผมมาเล่นในกิจกรรมส่วนใหญ่ไม่ทัน แต่เน้นในการเติม skin หลาย ๆ ตัวก็มีนะ เน้นในการเก็บ skin บางตัวก็มี อย่าง skin ที่ผมเปิดไปพอสมควร อย่าง Master Cat อันนี้อาจจะเปิดฟรีได้ แต่ผมเนี่ยก็เน้นในการเปิด อันนั้นแหละ ผมไม่พูดมากแล้วกันเดี๋ยวมัน แล้วก็ดักกี้ที่ผมอุตส่าห์เสียเวลาทำ แต่ถามว่าโอเคไหมสำหรับคนเริ่มเล่นใหม่แล้วสามารถได้เลยก็โอเค แต่ผมอะน้อยใจตรงที่ว่าโอ้เราแม่งอุตส่าห์หาโอกาสเชิญเพื่อนตั้งนาน นะ เป็นตัว rare มากนะสมัยก่อนเนี่ยคือ rare มากๆเนี่ย skin ก็มีหลายตัวนะ อย่างซินดี้ลูกรักของผมเนี่ย ก็เปิดแล้วได้มา มันก็หลายตังค์อ่ะ มันก็มีบางตัวด้วยนะที่ผมเติมเพื่อเอาเลเวล5มาเลย ก็มีอย่างตัวนี้ พินอคคิโอโดน nerf ด้วย และไม่โหดแล้ว แต่ก็ แอบเล่นยากด้วยนะครับผม มีตัวนึงที่ผมรู้สึกว่าก็ยังพอเล่นได้ก็คือพาเฟ่ แต่บางคนอาจจะเล่นพินอคกิโอได้นะแต่ผมอะไม่เล่นไม่ได้เพราะว่ามันช้า skill มันช้ามันฟันดาบลงมามันช้ามากพาเฟ่เนี่ยยังพอเล่นได้พาเฟ่มีอมตะมันสนุกอยู่ มันยังสนุกเพราะด้วยความน่ารักของนางด้วยแหละ <sighs> นะครับผมสำหรับเกมในตอนนี้ก็เป็นประมาณนี้แหละถ้าที่ผมบอกอะครับผมทุกตัวก็ขายเป็นเงิน อะไรสิ่งหลายอย่างคือตัวใหม่ๆก็ถ้าเป็นการแนะนำของผมนะผมก็แนะนำให้เติม pass ไปเลยครับผม ถ้าใครที่ยังรักและอยากเล่นเกมนี้ ผมแนะนำว่าเติม pass ข้อดีของมันก็คือมันจะได้เห็นไหมพวกเพชรเขียวคุณไม่ต้องเติมระดับพรีเมียมสูงสุดก็ได้เพราะพรีเมียมสูงสุดมันแพงมากมันจะประมาณ950อะซึ่งมันแพงและมันอาจจะไม่ได้รวมกับที่เราต้องได้ตัวละครด้วย ซึ่งผมน่าจะเติมแหละเติมเพื่อเอาตัวละครเพราะว่าผมก็คงจะไม่เสียเวลาไปเก็บทองแล้วเพราะว่า ทองมันได้วันละพันนะครับท่านผู้ชมแล้วตัวมันประมาณ 49,000 อ่ะมันต้องใช้เวลาประมาณ49 วันอ่ะเพื่อทำให้ได้ตัวและไม่ได้เลเวลด้วยเลเวลนี่ต้องมาเสียเวลาอัพอีกวันละ5เวลวันละ5เวลประมาณ3วันอีกเพิ่มอีก3วันประมาณ50กว่าวัน52วันถึงจะทำให้ตัวเนี้ยเลเวล15แถม skill อีกโอ้โหเสียเวลาทำ skill อีก เกมเนี้ยอาจจะต้องใช้เวลานานอีกหลายเดือนกว่าจะได้ทำให้ตัวนึงมันสมบูรณ์แบบสมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะ แถมมันอาจจะไม่สมบูรณ์ด้วยเพราะว่า rune ไม่ครบกับ artifact ไม่ครบ นั่นแหละครับผม artifact ไม่ครบ เพราะว่า artifact เนี่ยเราต้องไปสุ่มใช่ไหมล่ะ <laughs> ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะก็เป็นการ มาพูดและบรรยายถึงเกมที่ เปลี่ยนไปในทางที่ อาจจะดีสำหรับบางคนและอาจจะไม่ดีสำหรับบางคนโดยเฉพาะผมที่ ก็เล่นเป็นรายทางนะไม่ได้เล่นแบบจริงจังก็คือเรามาเล่นเพื่อความสนุกเล่นกับเพื่อน เติมบ้างเติมนิดหน่อยเพราะว่าเราอยากสนับสนุนเกมด้วยก็ เรียกว่าเสียใจ เกมเหมือนกัน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผมบ๊ายบายจ้า